มหาลัยเงียบกริบและโถงทางเดินก็ว่างเปล่า นักศึกษากำลังสอบกันอยู่ พวกเขากำลังแสดงให้เห็นว่าเทอมนี้พวกเขาเรียนหนักขนาดไหน ทุกๆคนพร้อมกันหรือยังจ๊ะ หยิบปากกาขึ้นมาแล้วก็เริ่มกันได้เลยจ้ะ
หืม
แล้วที่นี่มีใครบ้างกันล่ะ สไปเดอร์บอยเพื่อนบ้านที่นิสัยดี และทันเดอร์บอยผู้เป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ใช่แล้วล่ะซูเปอร์ฮีโร่ก็ต้องสอบเหมือนกันทันเดอร์บอยพร้อมที่จะสู้กับสูตรและโจทย์ต่างๆแล้ว ส่วนสไปเดอร์บอยนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะใช้ปากกาด้ามไหนดี เขาก็ได้เอาเครื่องเขียนมาเพียบเลยล่ะ เอาละลงมือทำข้อสอบกันได้เลยจ้า
Hmm.
Mhm.
ท่าทางสไปเดอร์บอยจะเจอปัญหาซะแล้วสิ เขาควรจะเรียนหนังสือแทนที่จะไปซื้อปากกา เขาจะต้องขอให้เพื่อนที่นั่งข้างๆช่วยแล้วล่ะ แต่ทันเดอร์บอยเป็นนักศึกษาที่มีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์ เขาไม่ลอกข้อสอบและไม่ยอมให้ใครลอกด้วย อู้ดูนั่นสิ สายฟ้าฟาด แค่ไม่กี่นาทีก็แอบดูคำตอบได้ละ <laughs> โอ้ไม่นะไม่ คำนวณผิดพลาดแฮะ จะต้องทำใหม่ซะแล้วสิ เอาเอาเอาทำอะไรของนายเนี่ย โทโทสไปเดอร์บอยแย่แล้วล่ะ เขาจะต้องหาคำตอบที่ถูกต้องให้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง นี่ทันเดอร์บอยมีตาอยู่ข้างหลังหรือยังไงกันเนี่ยฮะท่านแน่เขาจับไตได้ทุกอย่าง เขาถึงกับวางค้อนป้องกันข้อสอบเอาไว้ เออ มองไม่เห็นอะไรเลย ได้เวลาแสดงละครแล้วแค่นี้นี่นี่เก็บปากกาให้หน่อยได้ไหม
Uh-huh.
เย้ถึงเวลาของสไปเดอร์บอยแล้ว เขาก็แค่ต้องเลื่อนค้อนออกนิดหน่อย แต่มีเฉพาะผู้ที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะยกค้อนอันนี้ได้ แต่ปรากฏว่าสไปเดอร์บอยนั้นไม่คู่ควรซะนี่ เอานี่ปากกาของนาย
Mhm.
เอ้แมงมุมตัวนี้น่ารำคาญเสียจริง ฮ่าฮ่าฮ่าหมดเวลาสอบแล้วเหรอ จริงเหรอเนี่ย สไปเดอร์บอยไม่มีแม้แต่เวลาจะโกง ส่วนทันเดอร์บอยนั้นทำได้เยี่ยมมากๆ ซูเปอร์ฮีโร่คนนี้มีเวลาทำทุกๆอย่าง เขาทั้งกอบกู้โลกและเรียนหนังสือเพื่อการสอบ อย่างน้อยๆเวลาที่อยู่ในโรงอาหาร คุณก็อาจจะลืมเรื่องการสอบได้สักครู่หนึ่ง ในนี้มีคนอยู่เยอะแยะเหล่าบรรดาซูเปอร์ฮีโร่หิวจัดกันเลยทีเดียว คอมมานเดอร์อเมริกาผู้กล้าหาญจะนั่งตรงไหนดีล่ะ ซูเปอร์เมดมีกลุ่มเพื่อนของเธอเอง
หืม
และกลุ่มนี้ไม่มีที่นั่งสำหรับผู้ชาย แม้แต่คนที่เพิ่งหายจากการเป็นน้ำแข็งก็ตาม ตอนนี้ก็ไม่ต้อนรับคอมมานเดอร์อเมริกาเช่นกัน ในที่สุดก็มีที่นั่งว่างสักที คอมมานเดอร์อเมริกาไม่ชอบเบอร์เกอร์สมัยใหม่
หืม
เขากินแต่อาหารสำหรับทหารเท่านั้น
Mhm.
มันดูประหลาด แต่ก็เหมือนตัวเขาเองนั่นแหละ ขนมปังอยู่ที่ไหนเนาะฉันจะต้องหาดูในเป้ซะหน่อย นี่สไปเดอร์บอยวางแผนจะแกล้งใครหรือเปล่าเนี่ย
Hmm.
โอ้โห ว้าวว้าวขโมยกระป๋องมาจากคอมมานเดอร์อเมริกาเนี่ยนะอ่ะเจอขนมปังแล้ว ซูเปอร์เมดก็อยากแกล้งเขาเหมือนกัน
อือฮึ
เธอก็ได้ทำให้อาหารของเขาอุ่นขึ้นเล็กน้อย เอ้าโอ้ยร้อนจังเลยพวกเขาไม่น่าไปยุ่งกับคอมมานเดอร์อเมริกาเลยเพราะว่าเขานั้นมีถุงมือวิเศษแค่ขยับนิ้วทีเดียวโรงอาหารก็เงียบกริบไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคอมมานเดอร์อเมริกาจะทำให้ทุกๆคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่หลังจากที่เขากินเสร็จแล้วอะนะ เฮ้พักพวกฟังเพลงกันสักหน่อยไหมแฟตบอยรู้วิธีที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นประทับใจส่วนคอมมานเดอร์อเมริกาก็มี playlist ส่วนตัวมามาเรามาสนุกสนานกันเถอะเนาะแต่นักศึกษาคนอื่นๆไม่ได้สนอกสนใจเพลงฮิตจากศตวรรษที่ยี่สิบหรอกนะเอาเอาเอาจะไปไหนกันน่ะเฮ้ มหาลัยของเรากำลังเลือกตั้งประธานนักศึกษาคนใหม่ ผู้สมัครคนสำคัญได้แก่แคสเกอร์กับแบดบอย โหวตให้ฉันนะมหาลัยนี้ต้องการฮีโร่ตัวจริง รับใบปลิวไปหน่อยทุกคนสมควรที่จะมีรถแบทโมบิลสุดเท่ แคสเกอร์ก็ได้รับคะแนนโหวตเยอะเหมือนกัน โหวตให้ฉันนะเราจำเป็นจะต้องมีปลาในโรงอาหารของเรานะการโหวตทุกๆครั้งมักจะเป็นไปอย่างดุเดือดเฮ้นี่นี่นี่โหวตให้ฉันนะเพื่อนเอ๋ยแต่ผู้ลงคะแนนคนนี้ชอบสโลแกนของอีกฝ่ายมากกว่า เธอจะเป็นประธานที่ดีได้ยังไงเธอก็เป็นแค่แมว ส่วนนายก็เป็นแค่ค้างคาว ดูเหมือนว่าจะเกิดสงครามการเลือกตั้งซะแล้วสิเหตุการณ์ก็ได้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแบดบอยรู้วิธีโจมตีแคทเกิร์ดีอย่างยิ่ง แค่เทนมลงไปก็เสร็จเรียบร้อยละ โอ้เฮ้ยนายมันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นายมันเป็นจอมวายร้ายชัดๆแล้วจะว่ายังไง แคสเกอร์ก็มีกลยุทธ์เหมือนกันเจอนี่หน่อยเป็นไงถึงแบดบอยจะร่ำรวยแต่เขาก็รู้ว่าการทิ้งขว้างเงินนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจที่สุดได้เวลาใช้อาวุธลับแล้วสินะอุ๊ยเลเซอร์นี่ไฟมาจากแบดบอยอย่างนั้นเหรอแค่นี่นี่นี่แล้วจะไปไหนเล่าดูเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสองจะคิดว่าพวกเขาถูกเรียกตัวไปปฏิบัติการลับสินะโชคดีที่ในรั้วมหาลัยแห่งนี้มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่หลายคนเรดพูลสัญญาว่าจะทำให้โลกนี้สงบสุขเยี่ยมเลยดูเหมือนว่าเขาจะได้รับคะแนนโหวตล้นหลามแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าแคสเกอร์อยากจะรู้จักคอมมานเดอร์อเมริกาให้ดีกว่านี้เขาอายุประมาณแปดสิบแต่ก็ยังดูดีอยู่เลยอะ แล้วโทรหาฉันนะเมียวเมียว ครับได้เลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าเฮ้นี่เพื่อนเอาอันนี้ไปใช้ก่อนสิฮัลโหลฮัลโหลโชคร้ายที่คอมมานเดอร์อเมริกาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่เป็นการลืมเอาปากกามาสอบเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างมากแม้แต่ซูเปอร์ฮีโร่ก็ยังสิ้นหวัง โชคร้ายที่ไม่มีใครมีปากกาสำรองเลยสักคน อาจารย์ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นี่แต่ว่าหน้าที่ของเขานั้นก็คือการช่วยเหลือลูกศิษย์ไม่ใช่หรือ เอาเอาอันนี้ไป ลงมือทำข้อสอบได้โอ้แย่แล้วสิ
Mhm.
มีบางอย่างผิดปกติ มันมีบางอย่างที่ผิดปกติอย่างมาก แต่อาจารย์มีทรงผมใหม่ที่ดูดีดูดี
โอ้
แค่นี้ซูเปอร์เมดเธอดูไม่ค่อยจะสบายนะ ติดโควิดหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่าเป็นเพราะปากกาเนี่ยเหรอ นี่มันคลิปตัวไหนนี่นา เข้าใจนะแฟตบอย นายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ โอ้โห พลังวิเศษของฉันกลับมาแล้ว อาจารย์จะมีชีวิตอยู่ต่อไปพร้อมกับทรงผมเก่าๆของเขา แต่การสอบพังหมดแล้วล่ะ นี่นี่เอามาให้ฉันเลยเพื่อน เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ก็แค่คลิปตัวไหนเอง ไม่เห็นจะมีอะไรยากเลย คอมมานเดอร์อเมริกาไม่เคยเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น เราจะต้องเซลฟี่กันสักหน่อยใช่ปะเพื่อนเอ๋ย
Hmm. Hmm.
แต่ว่าคอมมานเดอร์อเมริกามีไอเดียที่ดีกว่านั้น พร้อมนะ เอายิ้มหน่อย ว้าว เยี่ยมที่สุด
Mm.
ฉันจะล้างรูปแล้วอีกเดือนหนึ่งฉันจะเอามาให้นะ ฮะ จริงอะนั่นคือสิ่งที่เรา เอ่อ ทุกๆคน ต้อนรับอาจารย์วิชาเคมีคนใหม่หน่อยสิ และนี่ก็คืออาจารย์แฟรงเกอร์ แบดบอย เป็นอะไรไป อาจารย์แฟรงเกอร์นี้ประหลาดจัง แต่ว่ามหาลัยแห่งนี้มันก็มีอาจารย์อยู่ทุกๆประเภทนี่ แบดบอยกลับรู้สึกว่าอาจารย์แฟรงเกอร์นั้นเป็นผู้ร้าย เอ้นี่เพื่อนเอ๋ย ใจเย็นๆลงก่อนเด้อ ใจเย็นๆ อาจารย์แฟรงเกอร์ก็ได้เริ่มการทดลอง ทุกๆคนมีความสนอกสนใจอย่างมาก แต่แบดบอยนั้นควรระมัดระวัง เขากำลังจะทำระเบิด เขาจะต้องเตือนทุกๆคนก่อน
Hmm.
เฮ้นี่นี่นี่ดูนี่นะ
หืม
ใครคือบ๊อบเหรอ เอาเอาเขียนผิดนี่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ระเบิดอะไรกัน นี่มันก็แค่การทดลอง โอ้โหเจ้าแฟรงเกอร์ แบดบอยคนนี้จะต้องหยุดเขาให้ได้ แล้วอาวุธของฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
Hmm.
อ่า นี่ไง
อืม
มาทำสงครามกันเลยดีกว่า เชี่ยม อุปกรณ์ทดลองของจอมวายร้ายพังแล้ว และเขาก็ทำให้แฟรงเกอร์เจ็บได้สำเร็จ มานี่เลย มานี่เลยเจ้านักเรียนหัวเปียก ทุกๆคน ปรบมือให้กับฮีโร่ของเราหน่อย วันนี้เขาได้เกรด F F F
Aww.
นั่นคือวิธีเดียวที่ฮาร์ดี้วีนให้เกรด อยู่ห่างๆเธอเอาไว้ดีกว่า เรากำลังจะสอบวิชาเคมีกันนะ คอมมานเดอร์อเมริกา ตื่นสิ ตื่น ทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหม งั้นก็เริ่มกันได้ แต่ว่ามีบางคนยังไม่มา แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลไป แฟสบอยไม่เคยสาย ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โหยคำถามทำไมยากจัง เพื่อนๆอ๋อย
Hmm.
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เงียบๆหน่อยสิ สภาพแวดล้อมแบบนี้จะโกงข้อสอบได้ยังไงนะเหรอ ง่ายมากๆสำหรับแฟตบอย เขาแวบไปแวบมาเพื่อดูคำตอบได้ทั่วห้อง มีเวลาเหลือเฟือ เขาแกล้งคนอื่นยังได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาควรจะวางปุ่มนั้นลงก่อน มันเขียนเอาไว้ว่าห้ามกด เวลาหยุดเดินสำหรับแฟตบอย เพื่อนๆจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์แบบนี้ไปอีกนานแสนนานเลยล่ะ อย่างน้อยๆอาจารย์ก็จะมีเวลาให้เกรดที่แฟตบอยสมควรที่จะได้รับ แล้วเราจะทำยังไงกับเขาดีนะ ให้เขาอยู่ตรงนี้สักพักก็แล้วกัน
Hmm.
นี่คือวิชาประวัติศาสตร์สงครามแห่งจักรวาล
อ๋อ
อืม น่าตื่นเต้นจังเลย นักศึกษาจะต้องได้รับความรู้มากมายอย่างแน่นอน คอมมานเดอร์อเมริกามาแล้ว ว้ายเกิดอะไรขึ้นหนีแล้ว ใจเย็นๆก่อนเพื่อนเอ๋ย ยุคนี้มีทั้งเครื่องทำกาแฟ เครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ยานอวกาศแล้วนะเพื่อนเอ๋ย เขาเรียกว่าเทคโนโลยี แต่ว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคอมมานเดอร์อเมริกาได้ การที่เขาต้องอยู่ในน้ำแข็งมานานนับหลายสิบปีทำให้เขารับมือกับปัจจุบันได้ยากมากๆ เขาอาจจะสติแตกได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แต่ว่ามันไร้ประโยชน์สิ้นดี คอมมานเดอร์อเมริกานั้นกล้าหาญและไร้ผู้คนเทียบทาน ควรจะใช้โล่ป้องกันทุกๆคนดีไหม เอาเอาเอามันก็เป็นแค่ภาพหรอกละคอมมานเดอร์อเมริกายังต้องเรียนรู้โลกใบใหม่อีกเยอะเลยล่ะ แต่ว่าเพื่อนๆนั้นหมดความอดทนกันแล้ว คอมมานเดอร์อเมริกากลับไปนอนต่อได้แล้วล่ะ แบบนี้โลกน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ
Uh-huh.
คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า แล้วคุณคิดว่าซูเปอร์ฮีโร่คนไหนสนุกที่สุดตอนที่อยู่มหาลัยเหรอ คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูม SELECT ยังไงล่ะ